เลขาธิการกพฐ.ห่วงยาเสพติดระบาดในโรงเรียน ชี้ครูผู้บริหารยุ่งเกี่ยวเจอวินัยร้ายแรง จี้สถานศึกษาหาทางป้องกันดร.อำนาจวิชยานุวัฒน์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดเผยภายหลังจากการประชุมผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานว่าในเรื่องของปัญหายาเสพติดนั้นขณะนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานมีความเป็นห่วงและกังวลใจค่อนข้างมากเนื่องจากพบว่ากำลังระบาดในโรงเรียนจึงขอให้โรงเรียนหาทางป้องกันพร้อมกับการช่วยเหลือเด็กอย่างทันท่วงทีขณะที่คุณครูก็ห้ามเป็นผู้เสพหรือผู้ค้ายาเสพติดอย่างเด็ดขาดจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียนเพราะหากมีการตรวจพบว่าครูเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจะต้องโดนโทษทางวินัยร้ายแรงอย่างเด็ดขาดอย่างไรก็ตามหากมีผู้พบเห็นยาเสพติดในสถานศึกษาขอให้แจ้งเบาะแสมายังศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ทันทีโดยจะปิดข้อมูลเป็นความลับเพื่อความปลอดภัยของผู้ให้เบาะแสด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้คือเที่ยงวันทันข่าวสพฐ.สวัสดีค่ะ